แบบว่า
เราอาจจะไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้แต่เราสามารถเรียนรู้กันไปด้วยกันได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ ผมให้ใจพวกคุณเต็มที่แล้วพวกคุณจะให้ใจผมคืนเต็มที่เช่นกันนะผม Let's go C2 baby
ผม Lazyloxy ครับผม
ผม Ben Bizzy เทพเบนครับผม
ทีม C2 ครับผม
C2 baby
อยู่หลังอาชาและลิวนัสพร้อมคิวบชาร์จแบบฆาตกรโดดบนเวที
C2
C2
ผมสองคนมี AKA Rap ที่ลงท้ายด้วยคำว่า C ก็เลยเอาตัว
ใช่
C มาแทนด้วย 2 ในขณะเดียวกันมันก็แปลเป็นความหมายภาษาอังกฤษว่า C see through ซึ่งแปลว่าเราสามารถมองทะลุทุกอย่าง
มองเห็นความจริง
เย็บเหมือนมีตาที่ 3
สบายๆชิวๆไม่เครียด
สนุกสนานเป็นหลักครับผม ใช่พูดกันแบบสไตล์แบบชัดๆง่ายๆก็เป็นความเป็น
ใช่
melodic rap เยอะครับผม
ใช่ครับมีความคิดเล่นนิด
ใช่มีความคิดเล่นในเนื้อเพลงแต่ก็ไม่ได้แบบว่า จนเอิกเริกอะไรที่เป็นแบบใช่
ๆใช่ใช่ แต่เราก็ยังคงพูดเรื่องราวในชีวิตของเราอยู่ดีนะ
ใช่
อันนี้คือจะจัดวางเรื่องเวลาที่จะเปลี่ยน visual ผมอยากจะบอกว่าเพลงในโชว์ก็อาจจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงนิดนึงนะตามอารมณ์ของเรานะ
คือโชว์นะต้องบอกว่า ผมกับเลซี่คือแบ่ง part กันก่อนเล่น เราเป็นทีมเดียวที่แยกกันเล่น
โคตรเกรียนเลยแหละ
แต่เราเอาอยู่
ผมมันมีอาการช็อตข้างในมันเสียงมันหายไปเลยครับเพลงเราที่ทำผ่านๆมาที่แบบไม่ได้มันไม่ได้จูนกันนะมันค่อนข้างต่างกันเกินไปนะเราก็เลยต้องแยกโชว์กันนะครับ
ทำผ่านมา ใช่ ใช่ แยกโชว์แต่เราก็จะมาประจวบ
ประจบจบกัน
จบด้วยกันคู่กันจบ
ด้วยกันครับ ด้วยความยิ่งใหญ่อลังการหรือเปล่า จริงๆแล้วโชว์นี้มันก็เหมือนเป็นชีวิตของพวกเรานะชีวิตพวกเรามันคือเพลงที่พวกเราเขียนแต่ละเพลงมันเขียนออกมาจากชีวิตเราอยู่แล้วนะครับ
ใช่ ใช่ครับทุกเพลง
ก็เหมือนโชว์นี้ก็ผมก็ได้พูดเรื่องในเรื่องราวในชีวิตของผมลงไปด้วยประมาณหนึ่งนะครับผม
เขียนนะ ผมก็พูดเรื่องหลังในชีวิตผมเหมือนกัน
ครับผมแล้วผมก็มีความสนุกสนานด้วยอีกนิดหนึ่งครับผม
ลูกทีมที่ผมเลือกมาในวันนี้ก็เฟี้ยวๆทุกคนแน่นอนครับผม
ผมคิดว่าไม่น่าจะยากมากแล้วก็น่าจะสบายๆไปพร้อมกับเราเนี่ยแหละ
ใช่ ใช่แล้ว ทุกคนก็มีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นแตกต่างกันด้วย
ใช่ครับผม
แต่ว่าความแตกต่างของทุกคนนั้นสามารถนำมารวมกันได้ผมว่ามันจะเฟี้ยวแน่นอน
ผมเชื่อใจพวกคุณทุกคนครับ
ใช่ครับแบบว่า
เราอาจจะไม่ต้องเก่งที่สุดก็ได้แต่เราสามารถเรียนรู้กันไปด้วยกันได้เรื่อยๆ
ใช่ครับ ช่วยกันครับผมเราสองคนจะไปด้วยกันมันไม่มีทางที่เราจะไปได้ด้วยคนเดียวครับทุกอย่างทำงานเป็นทีม ผมมั่นใจว่า ผมให้ใจพวกคุณเต็มที่แล้วพวกคุณจะให้ใจผมคืนเต็มที่เช่นกันนะผม Let's go C2 baby
ชีชูครับผม รู้พวกคุณคิดอะไร พวกคุณอยากได้
ใช่
KA ไปใช่ไหมล่ะ
แต่ก็อย่างว่านะ ถึงว่าผมจะเป็นที่ 4 แต่พวกผมก็ไม่โดนใครปฏิเสธเลยแม้แต่คนเดียว โยครับ ตอนนี้นะครับผมเพลงทั้งหมดจากรายการ Show Me The Money นะครับ ก็มีให้ฟังแล้วที่ JOOX นะครับผมซึ่งตอนนี้รวบรวมมาเป็น playlist ให้เลย เอาไปฟังทีเดียวปืดเดียวไปเลย แล้วในอนาคตนะครับยังจะมีเพิ่มอีกเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงพิเศษต่างๆนานาหรือเพลงจาก PD นะครับผมวิธีการเข้าไปฟังก็ง่ายมากนะครับ
เพียงแค่พิมพ์ Show me the money นะครับในแถบค้นหานะครับหรือไม่ก็ SMTM นะครับในแถบค้นหานะครับแล้วคุณก็จะเจอ playlist ทันทีเลยนะครับ ผมอย่าลืมเข้าไปฟังกันนะฮะใน JOOX นะครับ Show me the money ครับผม